ฟ้าเกียรตินิยมอันดับ2ชาญชัยวาลี ฟาริดาบุญยศ พิญญดาชัยดี สุนิสาขออาพัฒน์ธีรพัฒน์แถลงธรรมนวภูมิวงเลิศสิริซันนี่เขม่นกิจ วัชรพลสงวนทรัพย์มาริยามเขียวชอุ่มนภัสกรจิตวิริยะยิ่งยงอัตพลคำพรธนากรไพเราะสมฤทัยสมหวังพาณิชย์ชนัญญาลายสาคร ว่าที่ร้อยตรีหญิงนาตชาใบตานี กันสุดาพรมลูกพัทลินหวดวิจิตรณัฐธิดาจันบัวพระสิทธิ์บุญทรัพย์และพีพงษ์กลิ่นหอมเทคโนโลยีการศึกษาและสื่อสารมวลชนกฤษณการวรประดิษฐ์ แคทริยาวาลกูล ว่าที่ร้อยตรีฉลองรัตน์ผู้ห้อย ทิตาพรบัวแก้ว ณัฐลิการจักสุวิจิตรกร ธัญนันท์เลิศธีรพัฒน์นลินอ่อนชัยนิพาธรสุโภภาคปณชัยแซ่อึ้งปิยธิดาหนูทองแป้นภาวรำพาเนื่องจากนาคภาสินีปราดเปรืองเวท ภัทรสุดาจงเจริญศรีสิริภากรพ่วงมหารัตภูมิสิงโตทอง รัตนาพรวัฒนาสุจินดาบุราโส อนนงวรเนตร วิทยาศาสตร์บัณฑิตเทคโนโลยีการพิมพ์และบรรจุภัณฑ์เกียรตินิยมอันดับ2วิลาสินีอ่อนตา เปรมฝากคำลุ่งทิพย์จิตลังสีเทคโนโลยีการพิมพ์และบรรจุภัณฑ์กนกวันมีประเทศ กุญจิลาอาจชน ชดาพรศรีสุขใส ณัฐพงษ์เตชรักษาเทียบเทียนคิ้วเจริญ ธนพัฒน์เตี่ยไพบูลย์ธนาพรอยู่เย็น ธีรพัฒน์บุญสุวรรณ ธีรรัตน์ธนไพลิน บุญยฤทธิ์ธีรชัยมหิตเบญจวรรณลามันจิต ปานตะวันลายนาลีภากรห่อสังมนัสพรทุลีรัตนาลม ยศวดีนิ่มคทาวุฒิรัตนากรจงยาววงศกรเลิกนันวันฉัตรวงเลิศนภาลัยเวลิกาอุลานตินนท์ศิลปภาผ่องผิว ศิริยากรบุญมาลอง สิริวิมลนนทเสนสุทธิดาสุทธิลักษณ์สุปวีปิยวงศ์สุภักษลายางสูง ออนจิลาศรีทาวิทยาการคอมพิวเตอร์ประยุกต์มัลติมีเดียเกียรตินิยมอันดับ1จินพัฒน์หลงสวัสดิ์เกียรตินิยมอันดับ2ณทีธรพัสดุภูริดาพงศ์สุนทรสถิตชนาการปริยานภาพงศ์นลิศลามูลพรม วิทยาการคอมพิวเตอร์ประยุกต์มัลติมีเดียกฎชกรแป้สูงเนินกฎชพรสุวรรณกิติพงศ์ปวะเกษริ จิดาภาบุตรจันทร์จิรัตน์ภาคภูมิ เจมส์รัตเขตเฉลิมธงชัยชนิสลาสังมณีชานนท์อริยะเกียรติกุล นัชลันทุ่งพรมศรีณัฐพงษ์สงวนพันธ์ธนชาติอมรธำรงเวชธนาวุฒิพลรัตน์ ทุวิชิตการุณนนทนัทใจกิจสุวรรณปวริษาสมตนปัญจพลลุงบัวแก้ว ปุญญาพรแซ่ตั้งพัชระลิ้มทองน้อยพรณภาทองสุขพีรพัฒน์แก้วมณีภักจิลาจันมาภัทรสุดาจันแสงสีภานุพงษ์วงสายสุวรรณวรนาลีทวมมีชัยวิทยวัฒน์ชุติสิริยานนท์สลันชมสุวรรณสารพลวันธนผลสุจิลาปานเกตอัตบลเงินจันทร์ อันธิการกิติสัมพันธ์ไอตะวันบ่อลุนลัด
คณะวิทยาศาสตร์ปรัชญาดุษฎีบัณฑิตคณิตศาสตร์ประยุกต์ อับดุลคาริมฮัสซันอิบราฮิม กุชไฮเลเทเดเล ทาวฮาอันวา คณิตินม่วงชูอิน เปรมยุดาเดชบุญ สิทธิศักดิ์อินจันทร์ ฟิสิกส์กนกวรรณบุญสุข กฤษดาฟักสวัสดิ์ ฉลองวุฒิบุญประถม เอกาลันแสงมาลา วิทยาศาสตร์ชีวภาพ อริยะธีรสวัสดิ์ วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตการสอนคณิตศาสตร์ กมลชนกมิ่งเมืองมูล คณิตศาสตร์ประยุกต์ มามุดโมฮัมเหม็ดยาฮายา จตุพรแซ่ตั้ง เมธาฟุ้งเฟื่อง เคมีเทลโพ เคมีอุตสาหกรรม ซกเกียงบี ว่าที่ร้อยตรีกิติทัศน์ก่อธนก่อพิมล คุณากรชุมนุม จุลชีววิทยาประยุกต์ กัญญรัตน์รอดฤทธิ์ ฟิสิกส์ สุชัญญามิลาวัน อัครวินอินทรคุป ฟิสิกส์ศึกษา ชนะแดนด้วยคุ้มเกล้า นัชริยาพรหมชาติ สุภาพรตาปนานนท์ วิทยาศาสตร์ศึกษาภาษาอังกฤษทวันรัตน์พวงแก้ว วิทยาศาสตร์บัณฑิตคณิตศาสตร์เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง สุทธิพงษ์สินดี เกียรตินิยมอันดับสอง ชาลีแซ่เต็ม วรังคณากิติกรวัฒนา ปันธารีเที่ยงอนันต์ชัย คณิตศาสตร์กนกพรมามี ณัฐพลเอี่ยมศรี ภกามาศเนียมจันทร์ มณีพรคงตะแบก วิทยาการคอมพิวเตอร์ประยุกต์เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง บวรศักดิ์เหลือจันทร์ เกียรตินิยมอันดับสอง กรกฎศิริกันทรมาศ จันจิราก้าวิชากร ณัฐพลทองทา วิทยาการคอมพิวเตอร์ประยุกต์ กิตตินันท์ชาวเกาะ จุฑาทิพย์มเหสวน ชลันวิเชียรวัฒนชัย ชลสิทธิ์ศาสตร์สุข ธนพลดอนลอย บุญพัฒน์บุญแสง พระสิทธาตุจิรางกุล สุพนัทณัฐกุล สวงฤทัยทิติพัฒนานนท์ สิริวิมลกังสวนิช สุติศักดิ์สมปอง อนาวินบุญยวนิช สถิติเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ชนัญญาไพรหลวง เกียรตินิยมอันดับสอง อารยาแหนบุญส่ง เจนรินทร์อิงคนันท์ ศิริยากรใหญ่สว่าง บุญญาพรตรีอเนกชัย สถิติกัญญาวีศาสนาอนันตกุล ชวนากรคุณารักษ์ณัฐการศรีเพชรพันธ์ ธัญชนกชัยกูล นภัสนันตั้งธนานิธิรัตน์ ภาสวุฒิเลิศมัธยกุล ภูริตาปิมปาสาร มินตราบัวงาม วรัญญาเรืองศรีสัง อมิสราสุขสัมพันธ์ เคมีเกียรตินิยมอันดับสอง ธงชัยกาสา วริญญาคงมี อติการประเสริฐศิลป์ สุภานิชเพ่งจาง เคมีกฤษณาพานทอง กัญญารัตน์มโนไทย กัลยาชนะชัย กาญจนาพรสิทธิวิโรธ ขวัญชนกบุญรอด จิราพัฒน์วงอาลักษณ์ ชนนิการทองเปลว ชนนิการนาคคล้ำ ชัญญาโชคสิทธิกุล ยานันทรวสิวะเมคิน ยานิสาด้วงคำจันทร์ ทิติพัฒน์สิริอัชรานนท์ นิชการกิติพงศ์พิสุทธิ์ นิชาพัฒน์จันชู ดนัยพึ่งเกษม ดวงแก้วเอี่ยมสุวรรณ ทักษพรปานนพภา ทิพาสินีทองศรีนวล ไทยเทพชัยนรงค์